เมื่อหลีกเร้นจากผู้คน ท่านพระอาจารย์มั่น ตั้งใจภาวนาในป่าลึก ทุกลมหายใจคือสมรภูมิระหว่างสติกับกิเลส ความง่วง ความกลัว ความหิว ความตาย ทั้งหมดถาโถมเข้ามาพร้อมกัน แต่ท่านไม่หนี ไม่ถอย จิตตั้งมั่นเหมือนหินผา เห็นกิเลสทุกตัวที่โผล่ขึ้น แล้วดับลงด้วยปัญญา ท่านกล่าวไว้ว่า เมื่อถึงจุดหนึ่ง ใจจะต่อสู้กับอวิชชาโดยตรง ไม่มีใครช่วยได้ ต้องชนะด้วยตนเองเท่านั้น คืนสุดท้ายแห่งศึกภายใน เมื่อจิตบริสุทธิ์หลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการทั้งปวง ท่านสงบ เย็น และยิ้มบางๆ เพราะรู้แล้วว่า ความทุกข์ทั้งสิ้นไม่เคยมีตัวตนจริงเลย